เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมจิตใจของเรามันถึงได้ซับซ้อนวุ่นวายขนาดนี้ วันนี้เราจะมาลองกางแผนที่จิตใจฉบับโบราณ อายุกว่า สองพันห้าร้อย ปีดูครับ ซึ่งแผนที่นี้เนี่ยอาจจะให้คำตอบที่เราตามหากันอยู่ก็ได้ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมจิตใจเรามันถึงได้คาดเดายากขนาดนี้ อย่างเช่นทำไมการทำบุญบริจาคเนี่ย วันหนึ่งเรารู้สึกอิ่มเอมใจมากๆเลย แต่อีกวันกลับรู้สึกเฉยๆซะงั้น ผมว่าเราทุกคนน่าจะเคยเจอกับประสบการณ์ทำนองนี้นะครับ คือความรู้สึกที่ว่าโลกข้างในของเราเนี่ย มันทั้งวุ่นวาย สับสน แล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามันมีคู่มือการใช้งานจิตใจแบบละเอียดละเอียดที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้ง สองพันห้าร้อย ปีก่อน เรากำลังจะมาสำรวจระบบที่ว่านี้กันครับ มันมาจากพระอภิธรรม ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับแผนที่ของสภาวะจิตที่มีความแม่นยำสูงมากอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า แผนที่แห่งจิตใจที่ว่าเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง ตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมานะครับ ว่ากันว่าคำสอนนี้มันมีความละเอียดลึกซึ้งมาก มากซะจนเชื่อกันว่าต้องแสดงธรรมนี้ให้กับเหล่าเทวดาบนสวรรค์ฟังก่อน หลังจากนั้นถึงค่อยถ่ายทอดความรู้นี้มาสู่โลกมนุษย์ ผ่านทางพระสารีบุตร อัครสาวกองค์สำคัญนั่นเองครับ ทีนี้แล้วแผนที่ที่ว่าเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง ต้องบอกเลยครับว่าขนาดของมันอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจได้เลยค่ะ ในพระอภิธรรมนะครับมีการจำแนกทุกขณะจิตของสภาวะการรับรู้ของเราเนี่ยออกมาเป็นจิตประเภทต่างๆ ได้มากถึง แปดสิบเก้า ประเภทเลยทีเดียว หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินกันในชื่อจิต แปดสิบเก้า ดวงนั่นแหละครับ แล้วจิตทั้ง แปดสิบเก้า ประเภทนี้เนี่ยนะครับ เขาถูกจัดเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ สาม กลุ่มหลักๆ ด้วยกันครับ ก็คือกามาวจรจิต หรือพูดง่ายๆ ก็คือจิตในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ สอง คือมหคตจิต อันนี้จะเป็นจิตในระดับสมาธิขั้นสูง และสุดท้ายคือโลกุตตรจิต หรือจิตของผู้บรรลุธรรม แต่สำหรับเรื่องราวในวันนี้เราจะโฟกัสกันที่กลุ่มแรกเป็นหลักครับ เพราะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวกเราส่วนใหญ่มากที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะขอพักเรื่องสภาวะจิตขั้นสูงๆ อย่างสมาธิลึก หรือการบรรลุธรรมเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วมาโฟกัสกันที่จิต ห้าสิบสี่ ประเภทของกามาวจรจิตนี่แหละ ซึ่งมันก็คือระบบปฏิบัติการของความคิด ความรู้สึก และการกระทำในแต่ละวันของเราเลย ทีนี้ภายในประสบการณ์ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย แผนที่ฉบับนี้ชี้ให้เห็นครับว่ามันมีอยู่สองเส้นทางหลักๆ ที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งจิตของเราสามารถเลือกเดินไปทางใดทางหนึ่งได้ในทุกๆขณะจิตเลย สองเส้นทางที่ว่านี้ก็คือ หนึ่ง. อกุศลจิต หรือสภาวะจิตฝ่ายอกุศล ที่มีรากมาจากความโลภ ความโกรธ แล้วก็ความหลง กับอีกทางหนึ่งก็คือ กุศลจิต หรือสภาวะจิตฝ่ายดี ที่มีรากมาจากความไม่โลภหรือการให้ ความไม่โกรธ หรือความเมตตา และความไม่หลง หรือปัญญานั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกสองเส้นทางนี้กัน ถ้าเรามาดูฝั่งอกุศลจิตทั้ง สิบสอง ประเภทนะครับ จะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยถูกครอบงำโดยสภาวะจิตที่มีรากมาจากความโลภซึ่งมีถึง แปด ประเภทด้วยกัน ตามมาด้วยความโกรธอีก สอง ประเภท แล้วก็ความหลงอีก สอง ประเภทครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าแผนที่นี้มันละเอียดขนาดไหนนะครับ ลองดูตัวอย่างง่าย ๆ เลย แค่ความรู้สึกอยากดื่มกาแฟเนี่ย เชื่อไหมครับว่าในทางอภิธรรมแล้ว มันสามารถจำแนกออกมาเป็นจิตที่เกิดจากความโลภได้ถึง แปด รูปแบบที่แตกต่างกันเลยทีเดียว ความโลภ แปด รูปแบบนี้ เขาจำแนกโดยดูจากปัจจัยหลายอย่างประกอบกันครับ อย่างแรกเลยคือดูที่ความรู้สึกว่าความอยากนั้น มันมาพร้อมกับความดีใจ หรือมาแบบเฉยๆ สอง คือมันเกิดขึ้นเอง หรือว่ามีคนอื่นมาชักชวน และ สาม อันนี้สำคัญที่สุดเลย คือมันประกอบด้วยความเห็นผิดหรือเปล่า อย่างเช่น การคิดว่าการลักขโมยเป็นเรื่องที่ทำได้ ไม่เป็นไรแบบนี้เป็นต้นครับ เอาละทีนี้เราลองมาดูอีกเส้นทางหนึ่งกันบ้างนะครับ นั่นก็คือฝั่งของมหากุศลจิต แปด ดวง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกฝนให้เกิดขึ้นในใจของเราได้ หลักการจำแนกก็จะคล้ายๆ กับฝั่งอกุศลเลยครับ คือดูว่าการทำความดีนั้นน่ะมาพร้อมกับความรู้สึกดีใจ หรือทำไปแบบเฉยๆ มันเกิดขึ้นเอง หรือว่ามีคนอื่นมาชักชวน และที่สำคัญที่สุดคือทำไปพร้อมกับความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเหตุและผลของกรรมหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น การบริจาคอย่างมีความสุข โดยที่เรารู้และเข้าใจว่าการกระทำนี้จะส่งผลดีตามมาอย่างไงบ้าง แต่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ นั่นก็คือ แค่การที่เรารู้ทันว่าจิตของเรากำลังเป็นอกุศลอยู่เนี่ย การรู้ทันนั้นในตัวเองก็เป็นกุศลแล้ว มันคือการเจริญสตินั่นเองครับ โอเค การแจกแจงรายละเอียดพวกนี้มันก็น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ แต่คำถามก็คือ แล้วเราจะเอาแผนที่นี้ไปใช้ประโยชน์อะไรได้จริงในชีวิตประจำวันล่ะ คำตอบก็คือ แผนที่โบราณฉบับนี้มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่อยู่ในตำราเฉยๆครับ แต่มันคือคู่มือภาคปฏิบัติสำหรับการเจริญสติในรูปแบบที่เรียกว่า จิตตานุปัสสนา หรือการตามดูจิตของเราไปเรื่อยๆ นั่นเอง การตามดูจิตนี่แหละครับ ที่จะค่อยๆ เปลี่ยนจิตใจของเราจากสิ่งที่เคยดูเหมือนจะลึกลับซับซ้อน ให้กลายเป็นเหมือนภูมิประเทศที่เราคุ้นเคย ที่เราสามารถคาดเดาเส้นทาง และเดินทางไปบนนั้นอย่างชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆ พอเราระบุสภาวะจิตเหล่านี้ได้แบบเรียลไทม์เราก็จะเริ่มเห็นทางแยกในใจตัวเองได้ชัดขึ้น และนั่นทำให้เราสามารถเลือกที่จะเดินไปในเส้นทางที่เป็นกุศลได้นั่นเองครับ สุดท้ายแล้วแผนที่ฉบับนี้มันเลยเปลี่ยนคำถามสำคัญในชีวิตเราไปเลยครับ จากเดิมที่เราอาจจะถามแค่ว่า ฉันกำลังคิดอะไรอยู่ ไปสู่คำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็คือ แล้วจิตประเภทไหนกันแน่ที่กำลังทำงานอยู่ในตอนนี้ เพราะการที่เราเริ่มตอบคำถามนี้ได้ มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในใจเราเลยล่ะครับ